ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างนะคะ การคำนวณลิมิตที่อยู่ในรูป0ส่วน0ตัวอย่างแรกที่ครูจะให้เราดูก็คือ จงหาค่าลิมิต x กำลังสองลบ4ส่วน x ลบ2เมื่อ x เข้าใกล้2นะคะ ซึ่งเมื่อลองแทนค่า x เป็น2แล้วนะ จะพบว่า ลิมิตของเราจะอยู่ในรูปของ0ส่วน0นะคะ และวิธีแก้ปัญหาคือเราจะใช้ การแยกตัวประกอบ อย่างหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองที่เราเห็นชัดเจนอันนี้เรียกผลต่างกำลังสองใช่ไหมคะ x กำลังสองลบ4เราจะแบ่งออกเป็น x ลบ2วงเล็บ1แล้วก็ x บวก2วงเล็บ1นะคะ ซึ่งเมื่อเราคูณเข้าไปแล้วมันจะได้เป็น x กำลังสองนะคะแล้วก็ลบด้วย4ทีนี้เทอมกลางก็คือลบ 2x กับบวก 2x ตัวเนี้ย จะหายไปนะคะ ส่วนฟังก์ชัน ตัวล่างก็คือ x ลบ2เหมือนเดิม ก็ใส่ลิมิตเหมือนเดิม เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้แทนค่าลิมิตนะคะ หลังจากที่เราได้แยกตัวประกอบแล้วเราก็จะจัดการกับตัว เทอมที่ทำให้ส่วนของเราเป็น0ซึ่งก็คือ x ลบ2นะคะอันนี้ก็จะถูกกำจัดไปโดยการตัดทอนออกไปนะคะ เราจะเหลือแค่ลิมิตของ x บวก2นะ แล้วก็ใช้ทฤษฎีบทของลิมิตต่อเนื่องเลยก็คือได้ลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้2บวกกับลิมิตของ2เมื่อ x เข้าใกล้2นะคะ ซึ่งในลิมิตตัวหน้านะคะลิมิตของ x เมื่อ x เข้าสู่2ก็คือได้2ส่วนตัวหลังนี้เป็นผลมาจากลิมิตของค่าคงที่นะคะได้ค่าคงที่2ซึ่งคำตอบสุดท้ายของการหาลิมิตในข้อนี้ก็คือได้4นะคะเห็นไหมว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้ในการหาลิมิตที่อยู่ในรูป0ส่วน0ได้นะคะโดยการแยกตัวประกอบนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะที่ครูจะพาทำเนาะเป็นตัวอย่าง2นะคะก็คือจงหาค่าของลิมิต อันนี้จะเป็น x เข้าใกล้3นะของ x กำลังสอง นะลบ 6x บวก9ส่วนด้วย x ลบ3นะคล้ายๆกันนะคะก็คือ ตัวลิมิตตัวนี้นะคะเมื่อเราแทนค่า x ลงไปนะจะอยู่ในรูป0ส่วน0เหมือนกันนะคะเพราะนั้นวิธีทำ เราก็จะแก้ปัญหาโดยแยกตัวประกอบนะคะ จากตัวลิมิตที่เราพบนะคะเราจะเห็นเทอมที่เป็น x กำลังสองใช่ไหมคะลบ 6x บวก9นะซึ่งตรงนี้เราสามารถแยกตัวประกอบได้ส่วนเทอมล่างนี่แยกไม่ได้อยู่แล้วนะคะตัว x กำลังสองจะถูกแบ่งเป็น x คูณกับ x ใช่ไหมคะส่วนเทอมที่อยู่ข้างหลังก็คือเลข9เนี่ยเกิดจากอะไรก็คือ3คูณ3ก็ได้ หรือ9คูณ1ก็ได้ทีนี้เราจะเลือกคู่ที่เมื่อรวมกันแล้วต้องได้ลบ6นั้นมันมีอะไรล่ะที่คูณกันแล้วได้9นะคะบวกกันได้ลบ6นอกจาก3คูณ3แล้วยังมีลบ3คูณกับลบ3ก็ได้บวก9เช่นกันเพราะนั้นเทอมที่เราเห็นก็เลยต้องใส่เครื่องหมายลบนะคะ ทีนี้พอเราได้ ตัวที่เราแยก factor เสร็จนะคะให้เรามาพิจารณาดูว่าตัวเศษที่เรามีนะคะกับตัวส่วนที่เมื่อกี้มันเป็นตัวที่ทำให้ส่วนเราเป็นศูนย์เนี่ยนะคะมันสามารถจัดการปัญหานี้ได้ยังไงนะคะก็คือตัดทอน ตัวเทอมที่มีปัญหาคือตัว x ลบ3นั้นเราก็จะเหลือแค่ ลิมิตของ x ลบ3ไม่เข้าสู่3นะคะแล้วก็ใช้ทฤษฎีบทของลิมิตเช่นเดิมก็คือใช้ ลิมิต x กระจายแล้วก็ลบด้วยลิมิตของ3นะคะเมื่อ x เข้าใกล้3ซึ่งตัวข้างหน้านะคะเป็นลิมิตของ x ใช่ไหมเมื่อ x เข้าสู่เลข3ก็คือ3ส่วนตัวที่2นี้เป็นลิมิตของข้างที่3เพราะนั้นก็จะตอบ3เหมือนกันนะ3ลบ3ได้0เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะตอบ0นะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะตัวอย่างที่3จงหาค่าของลิมิตนะคะ 2x บวก8 2x บวก8หารด้วย x กำลัง2บวก x ลบ12เมื่อ x เข้า ใกล้ เลขลบ4นะคะ สังเกตว่าควรจะต้องทราบเรื่องของการแยกตัวประกอบทุกๆข้อเลยนะคะเนี่ยตรงนี้ก็ต้องแยกตัวประกอบรวมถึงตัวบนด้วยนะคะลองแทนค่าแล้วนะคะลิมิตตัวนี้อยู่ในรูป0ส่วน0เช่นกันเพราะว่าตัวบน0ตัวล่างนะคะแทนลบ4อันนี้ครูจด ขอแก้โจทย์นิดนึงนะคะอันนี้เป็นลบ x นะคะเป็นลบ x บวก x แล้วก็ลบ12เพราะนั้นลบ4กำลัง2นะคะได้16นะคะจากนั้นเอาไปบวกกับ ลบ4ก็กลายเป็น12ลบ12เป็น0นะอันนี้ก็เป็นอยู่ในรูป0ส่วน0ดังนั้นนะคะเราจะแก้ปัญหาโดยวิธีการแยกตัวประกอบเช่นเดิมนะคะ ก็ดูที่ตัวเศษกับส่วนนะคะว่าแยกออกมาได้ยังไงบ้าง สำหรับตัวเศษ มี2เป็นพหุคูณใช่ไหมคะเพราะนั้นเราลองดึง2ออกมาข้างนอกวงเล็บนะคะ2ดึงมาจาก x ก็เหลือข้างในคือ x 2หาร8นะคะได้4อันนั้นในวงเล็บด้านบนจะเป็น2วงเล็บ x บวก4อันนี้คือการแยกตัวประกอบเหมือนกันนะคะในส่วนวงเล็บล่างนะคะเราก็จะแยกเป็น2วงเล็บเช่นกันโดยแบ่ง x กำลัง2เป็น x วงเล็บหน้าและ x วงเล็บหลังจากนั้นให้เลือกคู่ที่จะมาคูณให้ได้ลบ12นะคะซึ่งเลขที่คูณกันเราได้ลบ12ก็มีจำนวนเยอะเหมือนกันอย่างเช่นลบ12คูณ1ก็ได้ใช่ไหมคะ นอกจากนี้แล้วยังมีเลข ที่เป็นบวกคูณลบ อาจจะเป็น4คูณลบ3ก็ได้ หรือลบ4คูณบวก3ได้หมด ทีนี้เราจะมาเช็คดูว่าคู่ไหนที่จะทำให้ผลบวกของเราเป็นบวก1เพราะว่าเทอมกลางเป็นตัวบอกเราจะเลือกคู่ไหนนะคะ หรือแม้กระทั่ง6คูณกับ2ก็ได้6คูณลบ2ลบ6คูณ2ก็ได้ใช่ไหมคะ มาดูซิว่าคู่ไหนรวมกันแล้วได้บวก1ก็จะเห็นว่าคู่ที่1ไม่ได้ คู่ที่2เมื่อเอา4รวมกับลบ3ได้บวก1จริงนั้นเราก็จะเลือกคู่ที่ x มีเลข4เป็นตัวบวก มีเลข3เป็นตัวลบ คู่อื่นก็จะไม่จริงนะคะว่ามันจะเป็นจริงอยู่แค่คู่เดียวนั้นครูก็จะเลือกคู่ที่เราได้มาก็คือ x บวก4คูณด้วย x ลบ3แล้วก็อย่าลืมเช็คนะคะตัวที่เราคูณอีกทีหนึ่งว่าเราคูณแล้วได้ x กำลัง2จริงนะคะได้ลบ12จริงได้บวก 4x นะคะแล้วก็ได้ลบ 3x ลบกันก็ได้บวก x จริงอย่างเงี้ยนะพยายามอย่าลืมไป ลองคูณกลับ นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือจาก step นี้ก็จะเห็นว่าเทอมที่เรา มีปัญหาก็คือตัว x บวก4ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเราแทน x ลบ4ลงไปเทอมนี้จะเป็น0นั้นตัวที่มีปัญหา ถูกตัดทอนไปเรียบร้อยแล้วก็จะใส่ลิมิต x เข้าใกล้ลบ4ข้างบนก็จะเหลือเศษเป็น2ข้างล่างก็จะเหลือส่วนเป็น x ลบ3นะคะจากนั้นให้ใช้ทฤษฎีบทลิมิตได้เลยค่ะพอเรา กำจัดตัวที่ส่วนเป็น0แล้วนะคะก็นำทฤษฎีบทของลิมิตมาใช้ได้เลยนะคะก็คือสามารถเขียนในรูปของเศษหารส่วนได้นะคะลิมิตของเศษหารส่วนซึ่งลิมิตของเศษคือลิมิตห้องที่2ใช่ไหมคะได้2ลิมิตของ x เมื่อ x เข้าสู่ลบ4ก็คือลบ4ส่วนลิมิตห้องที่3นะคะเราก็จะได้เลขบวก3เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้คำตอบสุดท้ายคือ2ส่วนด้วยลบ7หรือลบ2ส่วน7สำหรับคำตอบ ตัวอย่างที่3นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบนะคะครูจะให้ดูสัก4ตัวอย่างที่เป็นการแยกตัวประกอบ จงหาค่าของลิมิต x กำลัง2ลบ 3x ลบ10ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ10 x บวก25เมื่อ x เข้าใกล้เลข5ทีนี้นักศึกษาก็ลองแทนค่าลิมิตลงไปก่อน5กำลัง2เป็น25ลบ5คูณ3ได้15แล้วลบอีก10นะคะเพราะนั้นเศษ0นะคะส่วนก็เหมือนกันเนาะเอาเป็นว่าครูเขียน ว่าอยู่ในรูปเลยแล้วกันนะคะเป็นลิมิตที่อยู่ในรูป0ส่วน0เพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหา ใช้หลักการเดิมนะคะแยกตัวประกอบ ตัวประกอบที่เราจะแยกก็คือเทอมบนนะคะเทอมที่เป็น ฟังก์ชันตัว พหุนามบนก็เป็น x กับ x นะคะอะไรคูณกันเราได้ลบ10บวกกันได้ลบ3นะคะก็ลบ10ก็จะเกิดจาก10คูณลบ1ก็ได้นะหรือ อะไรล่ะลบ5คูณกับบวก2หรือ5คูณลบ2ก็ได้เยอะแยะนะทีนี้เลือกคู่ไหนที่รวมกันแล้วได้ลบ3บ้างนะ10บวกลบ1ไม่ได้ลบ3ลบ5บวก2ได้ลบ3นะคะที่เหลือก็จะได้บวก3 5บวกด้วยลบ2ได้3ได้บวก3นั้นเราต้องการลบใช่ไหมคะนั้นเราก็จะเลือกคู่ที่2นะคะ ก็มี5เป็นตัวลบมี2เป็นตัวบวก ได้คู่ที่1ละเราก็ทำอย่างเงี้ยค่ะกับการแยกตัวประกอบทุกครั้งนะคะเราก็อย่าลืม สอบด้วยว่าถูกต้องไหมที่เราแยกตัวประกอบนะคะตัวเศษได้แล้วต่อไปมาดูส่วนส่วนก็จะเป็น ส่วนนี้นะคะเป็น x ลบ5คูณด้วย x ลบ5เพราะว่านี้มันเป็น กำลังสองสมบูรณ์นะคะงั้นตัวที่มีปัญหาคือส่วนเป็นศูนย์ได้ถูกกำจัดไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตามเผอิญว่าข้อนี้เนี่ย พอกำจัดไปเศษไม่ศูนย์ แต่ส่วนยังศูนย์อย่างนี้เราจะตอบยังไงนะคะตัวอย่างนี้ก็ดีมากเลยเพราะเราจะได้เห็นว่าถ้าเจอแบบนี้คือเศษเราได้7แต่ส่วนเรายังศูนย์เพราะฉะนั้นให้เราตอบไปเลยว่าหาค่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราได้ กำจัด ตัวที่มีปัญหาไปแล้วก็ยังทำให้ส่วนเป็นศูนย์อยู่ดีนะเพราะนั้นก็เป็นคำตอบที่หาค่าไม่ได้นั่นเองนะคะทีนี้ถ้าเกิดเป็นตัวอย่างถัดไป ครูจะนำเสนอกรณีที่อยู่ในรูปของรากนะคะ อีกสัก2ตัวอย่างนะคะเป็นลิมิตที่อยู่ในรูป0ส่วน0แต่ รูปร่างจะไม่ชัดเจนเหมือน โจทย์ที่เรารู้ว่าต้องแยกตัวประกอบ ครูจะให้เราลองทำโจทย์ข้อนี้นะคะลองดู อันนี้เป็นลิมิต x ส่วนด้วยรากที่2ของ x บวก1ลบ1นั้นรากที่2จะอยู่ที่ เลข1ตัวนี้ตัวหน้านะคะอันนี้ก็ลองแทนค่าแล้วอยู่ในรูป0เศษเป็น0นะคะส่วนก็เป็น0ถามว่าเราจะแยกตัวประกอบได้ไหม นะคะตัวอย่างนี้แยกไม่ได้นะคะทำได้แค่เพียงจัดรูปให้ สวยงามขึ้นก็คือจัดให้อยู่ในรูปที่มีหน้าตาไม่เหมือนเดิมนะแต่ว่าค่ายังเป็นค่าเดิมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนรูปร่างหน้าตานะของเทอมนี้กันนะโดยนำตัวที่เรียกว่า conjugate วิธีเลือก conjugate เราจะเลือกจากตัวส่วนซึ่งอยู่ในรูปรากนะคะให้มันมีหน้าตาคล้ายๆเดิมแต่ตัวกลางตรงนี้เราจะเปลี่ยนเครื่องหมายนะคะถ้าเดิมเขาเป็นลบเราก็จะใส่เครื่องหมายบวกสลับ งั้นทำนองเดียวกันถ้าตัวกลางของเดิมเป็นบวกเราก็จะใส่ลบนะคะเขาเรียกว่าตัวที่เรียกว่า conjugate นะคะ เมื่อเราคูณเสร็จเดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตานะคะว่าลิมิตของเราจะมีรูปร่าง เปลี่ยนไปไหมนะคะ x ตัวสีน้ำเงินยังคงอยู่กับเรานะคะส่วนที่เป็น conjugate เมื่อสักครู่นี้ที่นำมาคูณเข้าครูใส่วงเล็บติดกันแล้วกันเนาะ แล้วก็ตัวข้างล่างนะคะมันมี2วงเล็บ ซึ่งมันมีลักษณะคือตัวหน้า ตัวหลังนะคะคูณด้วยตัวหน้าบวกตัวหลังสังเกตดีๆตัวหน้าจะมีหน้าตาเหมือนกันนะคะครูเลยเรียกมันว่าตัวหน้าตัวหลังก็คือเลข คั่นด้วยลบแล้วก็คั่นด้วยบวกซึ่งหน้าหลังหน้าตาเดียวกันเลยนะคะพอ2ตัวนี้คูณกันเราจะเรียกมันว่า หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองสามารถจัดในรูปนี้ได้เพราะนั้นรากที่2เมื่อถูกยกกำลังสองนะคะรากที่2หายไปและนี่คือการจัดรูปลบด้วยหลังกำลังสองคือ1กำลังสองนะคะ แสดงว่าคอนจูเกตจะมาช่วยเติมเต็มให้อยู่ในรูปของ ผลต่างกำลังสองนั่นเองนะคะเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้เราลองดูซิว่าเมื่อ คอนจูเกตมาคูณแล้วเนี่ย รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนเดิมแล้วสิ่งที่เราจะได้ต่อไปนี้คือเราจะได้ x บวก1เทอมหน้าแล้วก็ลบด้วย1ในเทอมหลังใช่ไหมคะ ซึ่งเมื่อ2เทอมนี้ลบกันสามารถลบกันได้ นะคะ ก็จะเป็นลิมิต x เข้าสู่0ของ x ตัวสีน้ำเงินเน้นย้ำนิดนึงคือตัวข้างหลังจะต้องใส่วงเล็บเสมอนะคะใครไม่ใส่วงเล็บชุดนี้จะถือว่ามีโอกาสผิดพลาดมากเพราะว่ากลายเป็นว่า x ตัวสีน้ำเงินจะคูณตัวหน้าตัวเดียวนะคะ นั้นเมื่อ x บวก1ลบ1เหลือ x ตัวข้างล่างเทอมเดียวแล้วก็จะตัดทอนเลข ที่เป็นตัวมีที่เป็นส่วนสูงนะคะก็คือ x เราจะหายไปที่ step นี้นะคะเหลือลิมิต x เข้าสู่0อันนี้เราจะ x ตัวสีแดงนะเนาะหน้าที่2 x บวก1บวก1ตัวมีปัญหาหายไปแล้วนะคะก็จะแทน0ลงไปในนี้ก็จะเป็น รากที่2ของลิมิต x บวก1นะ x เข้าสู่0แล้วก็บวกด้วยลิมิตของ1 x เข้าสู่0นะคะ รากที่2ตัวนี้ก็เป็นรากที่2ของลิมิต x นะคะเมื่อ x เข้าสู่0ตอบ0ลิมิตของ1คือค่าคงที่1เช่นเดียวกันกับขวามือนะลิมิตห้องที่1ได้1นั้นเบ็ดเสร็จข้อนี้ก็จะได้รากที่2ของ1บวก1ซึ่งรากที่2ของ1ก็คือ1นั่นเอง คำตอบท้ายของข้อนี้ก็คือ2นะคะ มาที่โจทย์สุดท้ายนะคะของ topic นี้ก็คือ ครูจะให้เราลอง หา ค่าลิมิต x วิ่งเข้าสู่0อีกเช่นกัน รากที่2 x บวก4ลบ2หารด้วย x เราลองแทนค่า0ลงไปนะคะ ลิมิตของเราอยู่ในรูป0ส่วน0เช่นเดิมเพราะนั้นเรารู้วิธีแก้ปัญหาแล้วนะคะ เราจะจัดฟอร์มใหม่นะคะ โดยนำตัวที่เรียกว่า conjugate ไปคูณเข้ากับของเดิม ทีนี้ conjugate ของเราเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง สำหรับโจทย์ข้อนี้ conjugate ก็อยู่ที่หน้าตาเดียวกันกับรากนี่นะคะก็คือต้องมีรูปร่างเหมือนกันก็คือรากที่2ของ x บวก4เทอมกลางตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกแทนนะคะแล้วก็2แล้วอย่าลืมคูณทั้งบนและล่าง นะคะ นี้พอเราคูณเสร็จ คำว่าลิมิตยังเหมือนเดิมนะคะตราบใดยังไม่แทนลิมิตนะคะ เราก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองอีกแล้วนะคะคือ x บวก4แล้วก็ลบด้วย2กำลังสองคือ4ข้างล่างจะเป็น x คูณด้วยรากที่2ของ x บวก4แล้วก็บวกด้วย2จะเห็นว่าข้อนี้ conjugate จะไปทำให้ข้างบนนะเหลือแค่ x ซึ่งจะมาตัดกับตัวส่วนที่เป็น x ของเรานะคะ เบ็ดเสร็จคำตอบสุดท้ายนะคะก่อนจะเป็นคำตอบสุดท้ายเดี๋ยวครูจะให้เราดูว่าเหลืออะไรบ้างสำหรับเทอมนี้นะคะตัวที่เราจะทำต่อก็คือ เราจะได้เป็นลิมิตนะคะ ใส่ลิมิตลงไปนะคะลิมิต ใส่ลิมิตของ x เข้าสู่0เหมือนเดิมข้างบนจะเหลือ x แล้วนะคะจะมีทั้ง x ตัวสีน้ำเงินและ x ตัวสีแดงรอเราอยู่แล้วก็ใส่รากที่2 x บวก4บวก2นะคะ อันนี้เทอมที่มีปัญหาหายไปแล้วนะก็จะเหลือแค่ข้างบนนะคะก็คือเลข1ซึ่งเราตัด x ลงไป x หาร x เป็น1ครั้งนะคะ ส่วนรากที่2 ถึง step นี้ครูคิดว่าบางคนก็ใช้ทฤษฎีบทได้เลยก็คือลิมิตค่าคงที่ 1 ข้างบนตอบ 1 ลิมิตของรากที่ 2 ของตัวนี้ก็เป็นรากที่ 2 ใช่ไหมของลิมิต x บวก 4 หาร x เข้าสู่ 0 นะคะบวกด้วยลิมิตของ 2 ใช่ไหมเมื่อ x เข้าสู่ 0 อันนี้ก็ทำเหมือนเดิม ซึ่งลิมิตค่าคงที่ 1 คือ 1ตัวข้างล่างก็จะเป็นรากที่ 2 ของ 0 บวก 4 นะคะ แล้วก็มาเจอบวกด้วยลิมิตของค่าคงที่ 2 ซึ่งได้ 2 เพราะนั้นคำตอบสุดท้ายของข้อนี้ก็จะเป็น 1 ส่วน รากที่ 2 ของ 4 บวก 2 นะคะ ซึ่งก็ได้ 1 อันนี้จะเป็น 2 เนาะบวกได้ 2 ก็ตอบ 1 ส่วน 4เห็นไหมว่าเราก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหา ลักษณะที่อยู่ในรูปของ0 ส่วน 0 ได้หมดนะคะ ยกเว้นแต่ว่าเราตัดพอแล้วนะเรามันยังมีส่วนเป็น0อีก อันนั้นก็จะเป็นคำตอบที่เราต้องตอบว่าหาค่าไม่ได้นะคะ สำหรับตัวอย่างการคำนวณนะหรือหาค่าลิมิตที่อยู่ในรูป0ส่วน0เนี่ยวันนี้ครูได้นำเสนอไปทั้งหมด ย้อนไปดูนะคะแบบแยกตัวประกอบ 4 ตัวอย่าง แบบที่ใช้ conjugate คูณนะคะอีก 2 ตัวอย่างเพราะนั้นรวมก็เป็น 6 ตัวอย่าง หลังจากที่นักศึกษาลองดูวิดีโอนี้แล้วนะคะก็เดี๋ยวให้ลองทำตัวที่เป็นใบกิจกรรมที่ 1 นะคะ ใน topic ที่ 1.2 ครูได้เขียนมาว่าไว้ว่าหัวข้อการหาลิมิตที่อยู่ในรูป0ส่วน0นะคะ ก็ให้นักศึกษาลองเลือกวิธีการว่าจะแยกตัวประกอบนะคะหรือจะใช้ conjugate คูณนะโดยดูจากหน้าตาของโจทย์เรานะ โจทย์ข้อไหนมีรากที่ 2 ลักษณะนี้จะต้องใช้ conjugate คูณนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบการบรรยายนะคะ สวัสดีค่ะ